Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ
ちょっと高すぎたかも。
วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม
エナジーがあって助かった。
Atelier Yumia The Alchemist of Memory นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้เป็นเกมแนวแบบว่า ARPG Turn Based นะท่านผู้ชมนะอ่าเป็นเกมแบบว่าแนวประจนภัยเหมือนกับเจ้าตัวเกมอ่าเรียกว่าอะไรนะไอ Genshin Impact นะผสมกับเจ้าตัวเกม Turn Based นะท่านผู้ชมนะเออพูดง่ายๆคือเกมนี้คือ Genshin Impact ผสม Turn Based นะครับน้องๆว่าแต่เฮก ปึ๊บสไลด์ลงเอออุ้ยเอาเลือดลดนี่มามีเลือดเนี่ย <laughs> เลือดลดเฉยเลยคนดูโอเคสไลด์ไปครับวู้ฮู้ มาแล้วจ้าโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำ quest สักหน่อยนะท่านผู้ชมนะก็เอ่อหลักๆเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแบบว่าแนวผจญภัยทำ quest นะครับเออเป็นเกมออฟไลน์เล่นคนเดียวมีให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี พี เอส สาม พี เอส สี่ กับ Nintendo Switch นะท่านผู้ชมนะเออโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับบรรยายใต้ฮิตนะครับ
人忘れしつつ、荷物の整理とかしたいな。
โอเคเก็บของแถวนี้ก่อน
また採取できるように、取るときは根を残すようにしないと。
นี่ขุดสวย เรียบร้อยครับคนดูเอา wooden ไปตัดต้นไม้ต่อสินะตรงนั้นน่ะชึบ คนดูผมจำได้ตรงนี้เราต้องโรยสลิงไปฝั่งนี้นะครับคนดูมันจะได้ไปไวๆนะ เวลาเราจะต่อสู้ก็เออเข้าปะทะแบบนี้ turn-based ได้กด C สลับตัวนี่ skill หนึ่งเออมีสายโล่สายอ่า อะไรนะสายหอกแล้วก็ สายปรุงยาแบบเรานะ Archer Smith นะท่านผู้ชมนะนี่เราสลับตัวเล่นกันได้นะท่านผู้ชมแต่หลักเราก็ต้องเล่นตัวนี้นะตัวผู้หญิงจะเป็น Archer Smith นะคือตัวปรุงยาน่ะนะครับ อาชีพปรุงยา ย่า
一気に進もう。
ปึ๊บสไลด์ไปครับ นี่ผมบอกเลยว่าเกมนี้สนุกนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะฮะพูดเลยเวก ไปขึ้นไปด้านบนครับ เฮ้ย โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยคนดูวิ่งไปก่อน เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนถ้าเดินชนนี่จบแล้วนะคนดูได้ต่อสู้ turn-based เลยนะสามารถสลับตัวได้แล้วก็กระโดดหลบอะไรพวกนี้นะนะเกมนี้มันสามารถที่จะกระโดดหลบศัตรูได้นะท่านผู้ชมเออเราให้เพื่อนต่อสู้แทนกันได้นะครับ นี่เรามา Wooden Land ตรงนี้ก่อน เก็ <coughs> บของมานะท่านผู้ชมนะ
周辺の安全を確認。
เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมคอมนะครับหรือว่าเกมคอมพิวเตอร์
休息が可能です。
พี ซี นะครับบวกกับ พี เอส สาม อ่า พี เอส สี่ พี เอส ห้า แล้วก็ Nintendo Switch นะจ๊ะน้องๆโอเค
どれがいいかな。
ปรุงยาซะหน่อยมันให้เราทำอะไรอ่าตัวนี้ใช่ไหม ชึบ
どうしよう。
นี่สมุนไพร อ่า easy โอเค
材料はあったかな。
E confirm ไป สวย กด G นะครับ ปึ๊บนี่กด G แล้วก็ E นะมันจะผสมยาให้เองนะอย่างนี้ save ก่อนครับคนดู สวยมาแล้ว ได้หรือยัง อ้าว ผสมอันนั้นผิดเหรอวะคนดู Woodland
何作ろうかな。
ไหนอะไหน Woodland โอเค Woodland อยู่นี่เอาไหมเอาไหม
これに合うのは。
สมยาไหม <gasps> มาสิ auto assign นี่เรียบร้อยครับคนดู โอเคสตาร์ทเลยครับ
こんな感じかな。
yes เดี๋ยวผสมยาเสร็จแล้ว skip เลยเรียบร้อยฮะได้มาแล้ว
うまくできたかな。
เปลี่ยนเราเสร็จแล้วนี่เอาของเข้ากระเป๋าทำไมต้องโกงดักเนี่ยนะโน พี่ชักไม่พี่ชักแบบใจเกเรแล้วนะ ไปทีนี้ไปตรงไหนต่อฝั่งนู้นใช่ไหม ว้าวอุ้ยภาพโคตรสวยคนดูผมบอกเลยนะเป็นเกมที่แบบชอบมากนะครับภาพแบบดีมากเลยนะคนดูดูดิ เอ๊ ภาพโคตรดีอะคนดูนะ เอาล่ะไปกันต่อคนดู นี่เราเดินตกตรงนี้มันตุยเย่ได้เลยนะคนดูเพราะฉะนั้นเราต้องลงเป็นที่ที่จุดๆนะครับ ปึ๊บ ไป มันล่อนลมไม่ได้มันล่อนลงไม่ได้เหมือนในพวกเกนชินนะคนดูนะ <laughs> มา สวยกดชิปสไลด์ลงมาครับจึ๊บ
ラミ、あんたはいいよね。
เฮ้ยโอ้โหได้ต่อสู้อีกแล้วเออโดดหลบได้เห็นไหมโดดหลบอย่างนี้ได้เลยกด
飛んでる。当然できてます。
skill เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเพื่อใช้ skill อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่นะเอ๊ โอ้โหสามตัวรวดครับอืมไอพวกสามตัวบาทเจอฉันจัดไปแล้วยูฮู
これが私の可能性。
สาวน้อยใส่ปูไป
ひんやりとした温度と
level up ครับคนดู
程よい弾力。
เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันนะฮะท่านผู้ชมนะปึ๊บ
握ってるだけで落ち着くな。
สไลด์ลงมาเชื่อ อื้อ มาแล้วนะจ๊ะ ปึ๊บกระโดด
一気に進もう。
กระโดดจับชิวๆไปก่อน เอาล่ะคนดูไปกันต่อทีนี้อ่ามันให้ไปตรงไหนนะไลท์ โอเค ไลนัสนะท่านผู้ชมนะ ไปตรงนี้นะครับไปหาไลนัสนะ โอเครู้เรื่อง skip ครับ ไปตรงไหนต่อไปตรงไหนต่อฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคสองร้อยโอ้โหทำไมเกมมันให้เราวิ่งไปไกลไกลนะคุณดูแต่ละจุดแต่ละที่นะ อันนี้เป็นแบบกลางมีกลางคืนเลยนะเกมนี้อ้า เดินไปโดนมัน ไปเลยจ้าบ ปึ๊บมี monster แถวนี้เต็มเลยนะท่านผู้ชมนะถ้าเดินไปชนปุ๊บได้สู้เลยได้ fight เลยนะ <laughs> ระวังให้ดีนะครับเดินไปชน monster อะไรพวกนี้นะ แล้วบีบีบัมบัมบีกีบีกีบัมบัมปีดาปีดา เอาว่ะเอาว่ะ โอเค เดี๋ยวนะคนดูนะผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ปึ๊บ ไหนไปฝั่งไหนฝั่งนู้น ขึ้นไปทางไหนนี่ฮือที่นี่เส้นนี่ ต้องไปฝั่งนี้แน่เลยคนดูมันมีทางขึ้นอยู่นะครับ
私たちの調査で世間の錬金術に対する印象は変わるのかな。
ในในแนวมุมเนี้ยนะฮะ
どんな大きな事実を明らかにしても、
อาริกาโต
初めは些細な影響にとどまるでしょう。しかし、何も行動しなければ、そうした些細な影響すらも発生しません。
โอเค ไหนฝั่งนี้ ได้ไหมนี่ฝั่งนี้ขึ้นได้ไหมวะ
そっか。そうだよね。
ไม่น่าได้นะคนดูนะตรงนี้
誰が何のために作った場所なんだろう。
กดเปิดดิไม่ได้คนดูโอเค เฮ้ยเดินมันตั้งไกลต้องไปฝั่งอื่นนี่ว่า นู่นไปฝั่งนู่นนะฮะท่านผู้ชมนะ เอาละ โอ้โหเดินไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู แต่เราก็ไปไหวอยู่นะฮะ ดูสิฝั่งนี้โอเคแล้วเดินข้ามเฮ้ยเผื่อมาเจอไก่ตัวนี้อีกแล้วเออ
心配性だな。
สวย นี่แน่ skill หมู่ไปก่อนเลยเออโอ้โหทีละจุดครับคนดู cutscene จัดๆนี่แน่ไอพวกหนูนาหนูยักษ์ จะเดินไปตะลุยซะหน่อยแม่งมาเดินชนนี่กู
食材だけど料理に使うとは限らない。
โอเคนี่มันจะมีทางขึ้นอยู่นี่ว่าตรงนี้ผมเห็นแล้วคนดู
何に使うことになるんだか。
ปึ๊บ นะเห็นแล้วนี่น้ำผึ้งเก็บตรงนี้ก่อน
で、
ไม่ใช่น้ำผึ้งรังผึ้งเออน้ำผึ้งถูกแล้ว เย่
何これ。
เก็บของเก็บของ นี่มันให้มาทำไมตรงนี้วะ มาแล้ว สคริปต์เลยฮะ เย้ อะไรอ่ะอันนี้ โอเคไปจุดต่อไปฝั่งนู้นนะครับ ทำไมมันสั่นอะไรวะ
頭の中のモヤモヤが。
เฮ้ยทำไมพื้นมันสั่นๆวะ
よかった。どうにか抜けられたかな。この辺り、
เกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
何かありそう。ちょっと見てみよう。
魔物の生息地に侵入。
เฮ้ยไอ้เจ้าหนูบ้านี่อือจะโดนจัดไปซะนี่นี่นี่ สวยอุ้ยเราเกือบตุยคนดูเลือดเราเหลือน้อยเนี่ยเจ็ดสิบกว่าเองเฮ้ย monster มันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคนดูนะผมบอกเลยไม่งั้นเราตุยเย่ได้เลยนะพลาดท่านี่
これが私の可能性。
ไปครับจุดนี้ โอเค ปึ๊บ มาเช็คแถวนี้ก่อนนะครับ นี่ไปเลยจ้า อ๋อไล่เวทครับสวย น
アトリエに戻ろう。
ี่ แล้วก็ไม่เชิงเป็นนักเวทนะท่านผู้ชมนะอันนี้
うまくアイデアがまとめられるといいけど、
แต่นี้ monster เริ่มโหดนะท่านผู้ชมต้องระวังให้ดี
すぐ使い切らないように大事に使おう。
เก็บของก่อน แม่เก็บของ โอ้ยสี่ร้อยกว่าเมตรว่าด่าฮีก วิ่งสกไกลเลยเฮ้ย นึกถึงแนวไอ้นี่เลยอะ แนวไอ้อะไรนะไอ้เซลดานะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ
よいしょ。
บีกีบีกีบัมบัมบีกีบีกีบัมโตตึกตึกโตตึกตึก ไปเลยฮะ ปั๊บ อุ้ยหมาป่าแถวนี้ไม่เอาเนื้อนะคนดูเฮ้ยลองสักไฟดีกว่า
やっちゃユミヤ。
มา เออ
少し離れよう。
โดดมาก่อนครับสวย นี่เป็นไงล่ะนี่ กำลังลิงเลยครับ อ่าก็ไม่ธรรมดานะเราเนี่ย โอเคไปฝั่งนู้นต่อ เราต้องไปลุย quest แล้วก่อน มาคนดูลุยกันต่อ นี่นะเราต้องวิ่งขึ้นไปมุมนู้นนะครับ อุ้ยให้มันเดินไกลจังวะเฮ้ย quest นี่เฮ้ย ไม่มีสลิงขึ้นไปด้านบนหรอวะคนดู มีอยู่นะฮะแต่ว่าเราเราเราไปถึงยากนะครับคนดูนะ ตัวเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม ไปไป เฮ้ยได้สู้อีกแล้วเอาดิ อัดเลยอัดเลยเรียบร้อยครับ very nice
食材だけど料理に使うとは限らない。
ไหนอยู่ฝั่งด้านบนนะครับเดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนฝั่งนี้
何に使うことになるんだか。
โอเคผมปีนบันไดไปดีกว่านะน่าถ้าจะไวกว่านะท่านผู้ชม ไปคนดู ไหนมันให้เราเดินไปฝั่งไหนฝั่งนี้นะครับ
マナー教育の影響か、
นี่เราเดินไปส่ง quest เฉยๆหน้านี้นะขั้นตอนนี้
アラミスの魔物は凶暴な個体が多いようです。
戦いに巻き込まれないように気をつけてよ。
นี่
私たちもずっとフラミーのこと気にしたりできないし。
はい。
จึ๊บ โอเคเรียบร้อย ให้ทำอะไรต่อรอบนี้ เอ้ยทำไมจะเป็น demo มันให้เล่นไกลจังเลยว่าคนดู
何にしよう。
อ่า workbench นะท่านผู้ชมนะต้องสร้าง workbench นะครับไหน
何にしよう。
workbench นี่ไง workbench
置けそうな数は。
ไม่ใช่ workbench อันนี้อันนี้ โอเคมาสร้างอันนึงเรียบร้อยครับ มากด Q วางครับทีนี้ บิวงานก่อนเลย
完璧な感じにしたいな。
เกมที่จริงมันควรเลือกลูกกลิ้งได้นะคนดูนะ นี่ workbench เราเรียบร้อยแล้วครับคนดู finish ครับ
くれ。
สร้างที่ทำงานได้แล้ว ไปผสมปรุงยาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่ ไหนอยู่ไหนเมื่อกี้นี้โอเค จุดนี้นะฮะ เช็คดูดิวู้มีอาวุธใหม่ด้วยว่าเราจะสร้างมันได้ยังไงวะเนี่ย อ๋อกด E เชโด อุ้ยโอ้โห เลอลูนเหรอ เชดเด้โคตรเท่เลยว่ะพี่ชายพี่ชายในเจล E confirm นี่ แล้วเราใช้อาวุธยังไงเนี่ย
な。
สวย อ่าฮะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวตัวเกมเอเทไรไอ Atelier Atelier นะครับ Yumia The Alchemist of Memories นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะเกมนี้ก็เป็นเกมสาวปรุงยานะท่านผู้ชมนะมีเล่นในส่วนของ
オラミーに眠気はありません。超高性能自立型探索補助装置 ですから。
คอมพิวเตอร์ พีซีนะครับพี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox Nintendo Switch นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า